สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีอีกครั้งนะคะ สวัสดีผู้ติดตามเพจนะคะ เพจที่ดินนะคะ ที่ดินแบ่งขายโฉนดครุฑแดงนะคะ ตรงนี้ทำเลลาดยางห่างตัวอำเภอเพียง 3 กิโลนะคะ แบ่งขายจำนวน 8 ล็อกนะคะซื้อขายจับจองไปแล้วจำนวน 6 ล็อกนะคะตอนนี้ว่างอยู่จำนวน 2 ล็อกเท่านั้นนะคะทำเลลาดยางนะคะ ลาดยางแบบนี้เลย ทางนี้นะคะไปตัวอำเภอนะคะ 3 กิโลนะคะทางโครงการเราเทหินคลุกให้แล้วนะคะมีแถมซุ้มไม้ไผ่ให้นะคะ ซุ้มไม้ไผ่ให้หนึ่งซุ้มนะคะ แล้วก็ในแปลงที่ว่างเราขุดสระให้แล้วนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้อำพรนะคะ มานำเสนอแปลงที่ดินนะคะ แปลงที่ดินที่เรารังวัดแยกโฉนดแล้วนะคะ มีหลักหมุดชัดเจนนะคะนี่ค่ะ หลักหมุดเรามีชัดเจนเลยนะคะ แล้วนะคะขุดสระให้ไม่เสียรูปนะคะสระเล็กนะคะที่ดินจริงก็ยังมีพื้นที่ว่างให้เราจัดสวนของเรานะคะ สัดส่วนก็ยังว่างนะคะ300 ตารางวานะคะ ฟรีซุ้มไม้ไผ่นะคะ ฟรีต้นแคนานะคะ ต้นแคนาสองต้นนะคะ ที่ดินนะคะ ปรับไถให้แล้วนะคะ ปรับไถให้แล้วแบบนี้เลยนะคะ น้ำไม่ท่วมแน่นอนค่ะ น้ำไม่ท่วมนะจ๊ะ300 ตารางวานะคะ300,000ถ้วนนะคะฟรีโอนโฉนดพร้อมโอนนะคะ มีทางสาธารณะชัดเจนนะคะ ด้านหลังคือทางสาธารณะ 6 เมตรนะคะ ที่ว่างสวยๆให้จัดสวนหรือว่าตกแต่งอะไรได้นะคะ ปลูกบ้านได้สบายเลยค่ะ ที่ว่างโล่งอย่างนี้เลย กว้างอย่างนี้เลยค่ะว่างจำนวน2ล็อกนะคะ ล็อกนี้ก็ว่างนะคะ ล็อกนี้ก็ว่างนะคะ ลูกค้า จะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนะคะ387 ตารางวานะจ๊ะ350,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีโอนเหมือนเดิมนะคะ ฟรีค่าโอน ฟรีขยายไฟฟ้าประปาให้นะคะ หลักหมุดมีชัดเจนนะคะ จ่อท่อประปาไว้หน้าแปลงแล้วนะคะ ติดตามอำพรนะคะ มีไฟฟ้าใช้ทุกแปลงนะคะ แต่เราต้องรอกำหนดตามการไฟฟ้าเท่านั้นเองค่ะ ล็อกนี้ค่ะ387 ตารางวา 350,000นะคะ น้ำไม่ท่วม มีสระหนึ่งสระนะคะ มีต้นแคนาสองต้น ต้นชงโคหนึ่งต้นนะคะ ฟรีโอนเช่นเคย